ว่าไงหวัดดี หวัดดียิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อย จุ๊บจุ๊บยิ้มหน่อยบู๊
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ติดตามครับ หมุนล้อพาไป Thailand ครับ พบกันในวันอาทิตย์วันนี้นะครับ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หมุนล้อพาไป Thailand ครับกับผมคมอารมณ์ดี ทริปนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะเดินทาง มุ่งหน้าไปจังหวัดนครปฐมนะครับ และแน่นอนครับ สายผมสายบุญ สายมู สายสองล้อครับ จะไปวัดไร่แตงทองครับ ที่นครปฐมนะครับ กำลังมุ่งหน้า ไปทางถนนหมายเลขสามสี่ศูนย์ บางบุบางบัวทองสุพรรณบุรีครับ ตอนนี้กำลังเลี้ยวซ้าย มุ่งหน้าไปสู่บางบัวทองนะครับ แต่เราจะไม่วิ่งไปบางบัวทองนะครับ เราจะไปแค่แยกลาดบัวหลวง แล้วเลี้ยวขวา ไปทางวัดไผ่โรงวัวนะครับ และอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนออกเดินทางต้องแวะปั๊มน้ำมันเติมน้ำมันก่อนครับ น้ำมันจากทริปที่แล้ว ตอนนี้ก็โลแล้วนะครับ ข้างหน้านั้นจะมีปั๊มปตท.อยู่ เป็นจุดพักรถ หนึ่งกิโลเมตรด้วยกัน ทริปนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าน้ำมันเต็มถัง เต็มถังเต็มเต็มนะครับ ราคาอยู่ที่เท่าไหร่ แต่เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานั้น น้ำมันลงนะครับ ลงลงไปเกือบสองบาทด้วยกัน เส้นนี้รถบรรทุกเยอะครับ เดี๋ยวเรามาเติมปั๊มนี้ ปั๊มแรกเลย เก้าห้าเต็มถังจ้ะ ว้าว เขากลัวล้นกลัวล้น แสดงว่า ยังไม่หมด นี่มันได้สิบ สิบลิตร สิบลิตรกว่าๆอันนั้นมันสิบสองลิตร ห้าร้อยยี่สิบ นี่สี่ร้อยสิบบาทสิบลิตร สิบลิตรจุดห้าสามสิบเจ็ด ลิตรละยี่สิบ ลิตรละสามสิบแปด เก้าสิบสองบาท สามสิบแปดบาทเก้าสิบสองสตางค์ ไม่ถึงห้าร้อย ก็ถือว่ายังแพงอยู่ ขอบใจจ้ะ ไปครับ เต็มถัง เที่ยวนี้ สี่ร้อยสิบบาท ได้สิบลิตรกว่าๆ ประมาณสิบลิตรครึ่งนะครับ ทริปที่แล้ว อี พี ที่สามสิบแปดครับ เที่ยวนั้นโดนไปห้าร้อยยี่สิบ นั่นแสดงว่าในถังนั้นยังมีน้ำมันอยู่ อยู่ประมาณอีกสองลิตรกว่า เกือบเกือบสามลิตรนะครับ เพราะว่าหนึ่งถัง YAMAHA X MAX เติมได้สิบสามลิตร เมื่อกี้เติมไปสิบลิตรเท่านั้น สิบลิตรกว่าๆหน่อย ก็ถือว่า ยังสูงอยู่นะครับ ถ้าน้ำมันลงมากว่านี้ก็คงจะดี คลิปนี้นะครับ อย่างที่บอกมาตอนต้นคลิปนะครับ ว่ากำลังเดินทางไปที่ วัดไร่แตงทองครับ ที่จังหวัดนครปฐม ไปขอพรหลวงปู่หลิว จริงๆแล้ว ผมได้เดินทางไป สองครั้งแล้วนะครับ ถ้าไปครั้งนี้ก็ ครั้งที่สาม บังเอิญว่า เมื่อสามสี่วันก่อน ขับรถไป รอบประมาณค่ำๆนะครับ ไปเจอเต่า เต่าตัวใหญ่กำลังข้ามถนน ผมก็กลัวรถจะวิ่งมาชนก็เลยจอด แล้วก็พยายามให้เต่าข้ามถนนไปด้วยความระมัดระวังด้วยความรวดเร็วอ่ะ ก็นึกขึ้นมาได้ เราต้องไปวัดไร่แตงทอง ไปบูชาพญาเต่าเรือนทองซะหน่อย ไปชมพร้อมกันนะครับ ว่าบรรยากาศภายในวัดประจำวันอาทิตย์วันนี้ บรรยากาศจะเป็นอย่างไรผู้คนจะเยอะไหมท่ามกลาง โควิดที่ยังมีผู้คนติดเชื้อกันอีกมากมาย แนะนำฝากท่านผู้ชมครับที่เข้ามารับชมช่องหมุนล้อพาไป Thailand ครับ ขอแรงใจกด Subscribe กดถูกใจ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นแรงใจให้กระผมด้วยนะครับหมุนล้อพาไป Thailand กับผมคมอารมณ์ดีครับ ขอบพระคุณมาณโอกาสนี้เลย ตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่ อำเภอลาดบัวหลวงแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับรถนะครับด้านหน้าไปถนนเส้นสามสี่สองสอง เนี่ยจะเลี้ยวเข้าเส้นนี้นะครับเนี่ย เลี้ยวกลับรถ ไปถนนสามสี่สองสอง แล้ววิ่งตรงไปอีกประมาณยี่สิบกิโล เกือบเกือบยี่สิบกิโลนะครับแล้วก็ไปเลี้ยวซ้ายเข้าทางหลวงชนบท แล้วก็จะไปออกถนน สามสี่หก บางเลนนะครับ บางเลนนครปฐม ก็เป็นทางที่ใกล้นะครับ เลี้ยวซ้ายนี่นะครับ สามสี่สองสอง เข้าอำเภอสองพี่น้องสุพรรณบุรี ก็สามารถที่จะตรงไปออก อำเภอบางเลนนครปฐมได้ ทางด้านหน้าขวามือนะครับ ก็จะเป็นวัดไผ่โรงวัว ที่เราเห็นซุ้มประตูอยู่ด้านหน้านั้นนะครับ วัดไผ่โรงวัวครับ พระองค์ใหญ่ นี่ครับ วัดไผ่โรงวัว ติดตามคลิปไว้นะครับ ติดตามช่องไว้ เดี๋ยวมีโอกาสจะมา ร่วมเที่ยวชมภายในวัดกันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเลี้ยวซ้าย แยกข้างหน้านะครับ เข้าสู่ถนนชนบทนะครับ สามศูนย์สามเก้า วันนี้บรรยากาศเหมือนจะมีฝน ดีอย่างเสียอย่างครับ ดีที่ว่าแดดไม่ร้อน แต่ก็มีโอกาสเสี่ยงเจอฝน นี่ครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยว แยกซ้ายมือนี้ รถบรรทุกมาพอดีเลย เดี๋ยวขากลับผมก็จะกลับทางนี้แหละครับ ไปบอกไปตลาดน้ำวัดลำพญาได้ ต้องแซงรถบรรทุกคันนี้ครับ เป็นไงล่ะ YAMAHA สามร้อย X Max สามร้อย แซงได้ดังใจ ตอนนี้ ผมวิ่งถนน สายชนบทอย่างเดียวเลยนะครับ หลีกเลี่ยง เส้นหลักเส้นทางหลวง ใช้ทางหลวงชนบท โล่งดีครับ ถนนก็ดีโล่งดีด้วย ปกติไม่ค่อยได้มานะครับทางนี้ถ้าไม่ได้เปิด Google Map ถ้าเปิด Google Map ทีไร Google Map จะพามาทางนี้ตลอด นานๆจะมีรถผ่านสักคันหนึ่ง ช่วงกลางวันมาได้นะครับ กลางคืนไม่แนะนำให้มา ก็จะเปลี่ยวมาก ไฟทางก็ มีเหมือนกันแต่ว่าห่าง ไม่ค่อยสว่าง เรียกว่าบรรยากาศแบบ ชมทุ่ง ว้าว ใน Google Map บอกว่าอีกสามสิบเจ็ดนาทีถึง เลี้ยวซ้ายแยกนี้ครับ เขาก็จะพาเรามาออก เส้นตรงนี้นะครับ ให้เราเลี้ยวขวา ตรงนี้ก็จะเป็นเส้นสามสี่หก ไปได้เลยเลยเลย จะเลี้ยวขวาแยกข้างหน้านี้นะครับ ตอนนี้เรามาถึงกำแพงแสนแล้ว เลี้ยวขวาแยกข้างหน้าแล้วก็ เลยไปอีกนิดหนึ่งครับ แล้วก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาก็จะไปออกสุพรรณบุรีได้ แล้วซ้ายก็จะไปนครปฐม เลี้ยวขวาเข้าสามสองหนึ่ง พอเข้าสามสองหนึ่งแล้วก็ ซ้ายเลยครับ เนี่ย เลี้ยวซ้ายกลับเข้ามา เส้นสามสี่หก เลี้ยวซ้ายแยกนี้นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็วิ่งตรงไปเลยครับยาวๆอีกสิบห้ากิโลเมตร จากสิบห้ากิโลเมตรแล้วก็เลี้ยวซ้าย เข้าวัดนะครับ จะเข้าไปประมาณสัก หกเจ็ดกิโลด้วยกัน ก็จะถึงวัดไร่แตงทอง ผมไม่ได้ไป วัดนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ถ้าถามว่าจำทางได้ไหมจำได้ครับแต่ว่า เราเปิด Google Map เป็นเพื่อนฮะ ให้ Siri ให้เสียง Siri เป็นเพื่อน ในการเดินทางจะได้ไม่เหงา มีป้ายบอกทางตลอด วัดไร่แตงทอง วัดสี่แยกเจริญพร ถ้าสี่แยกเจริญพรจะอยู่ขวามือนะครับ ก็ใกล้จะถึงแล้วแหละ ประมาณอีก สามกิโลเมตรข้างหน้า เนี่ย นี่ครับ วัดสี่แยกเจริญพร โบสถ์ยังสร้างไม่เสร็จนะครับเนี่ย แต่เดี๋ยวผมจะเลี้ยวซ้ายด้านหน้านี่ เข้าไปประมาณ เจ็ดกิโลเมตรนะครับ ยังไม่ใช่วัดนี้นะครับ ต้องผ่านวัดนี้ก่อน วัดหนองกระทุ่ม นานๆมาทีครับ ไม่ค่อยคุ้นทาง มาครั้งก่อนรู้สึกจะเป็น เดือนธันวาคมนะครับ ก่อนปีใหม่ นี่มีนาแล้ว ก็ประมาณสามเดือนแล้ว เอาละครับ เห็น ยอดเจดีย์แล้ว ข้างหน้านี่แหละครับ นี่ครับข้างหน้านี่แหละ เลี้ยวซ้ายจากถนนสามสี่หกเข้ามาก็ประมาณเจ็ดกิโลเมตร เจ็ดกิโลเมตรก็ไม่ไกลนะครับถ้าพูดถึงทางตรงๆอ่ะ บิดปรื๊ดเดียวก็ถึงแล้วแต่ได้ว่าทางคดเคี้ยว เหมือนวิ่งไปสายเหนือเลย เนี่ยป้าย วัดไร่แตงทอง โอ้โป๊ยเซียนสวยจัง ว้าว เลยอีกแล้ว ถึงแล้วจ้า
เลย มีทรัพย์สินทรัพย์เงินทองมากมายนะครับ ที่นี่ก็ปิดทองด้วยทองแท้นะครับ บางทีจะใช้ด้วยนะครับสีด้วยทองแท้นะครับ ขึ้นไปด้านบนนี่ทองคำนะครับปิดทองแผ่นแรกที่ลงทอง ส่วนด้านล่างเป็นทองเหลืองนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็นที่น้ำนะครับ นะครับ แล้วก็ลอดเท้าลงเต่าเรือน เท้าก็ อธิษฐานไปด้วยนะครับ อธิษฐานไปด้วยแล้วก็เดินมาด้านหน้านะครับล้างเท้า นะครับเดินมาที่จุดที่ เราจะได้สร้างภาพมานะครับจากทางอะไรเราท้องนะครับ ขอเชิญนะครับโรงทานของเรานะครับเป็นที่กำลังงานนะครับวันนี้มีนะครับข้าวต้มแล้วก็มีนะครับมีขนมปังนะครับมาแจก นะครับเข้าแถวต่อคิวได้เลยนะครับเราได้นะครับวันนี้นะครับ มีทองเหลืองนะครับ